สวัสดีครับวันนี้ Naphat มาพาเพื่อนๆทำดินสอมหัศจรรย์กันนะครับ อุปกรณ์ก็มี ดินสอแล้วก็ถุงน้ำ เริ่มทำกันเลยนะครับ
ส่วนเธอคือ การบ้านก็คือยาพิษเสาร์อาทิตย์ก็คือสวรรค์นรกก็คือวันจันทร์วันสอบนั้นก็คือวันตายส่วนเธอคือคนน่ารัก
ได้แล้วหนึ่งแท่ง
ทำให้ฉันอยากอยู่ใกล้ๆมันจะเป็นไปได้ไหม ถ้าเราจะเป็นแค่เธอยิ้มใจของฉันมันก็ละลายเธอรักกันคงเป็นบ้าตายแค่ได้เห็นยังใจจะ
เพื่อนๆดูสิว่ามันหกไหม
เธอจินตนาการไปไกลแสนไกลได้แค่นี้ก็ฟินแทบตาย
เห็นไหมครับเพื่อนๆว่าน้ำไม่หกเลยเอาดินสอเข้าไปแทนที่น้ำ น้ำเลยไม่หกครับ เสร็จแล้วครับการทดลองนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
การบ้านก็คือยาพิษเสาร์อาทิตย์ก็คือสวรรค์นรกก็คือวันจันทร์วันสอบนั้นก็คือวันตายส่วนเธอคือคนน่ารัก